ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งในด้านของวันนี้เรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันอังคารที่หกกุมภาพันธ์นะครับซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักนะครับผมเมธานะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆห้าคู่เหมือนเดิมนะครับช่วงแรกผมเมธานะครับวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตู้ช่อง ทู โฟร์ ยู คัดเน้นๆให้แล้วในด้านของมวยตู้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สองนะครับผมจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้นะครับซึ่งไฮไลท์ก็จะเป็นด้านของฟุตบอลถ้วยของประเทศเยอรมันนะครับเป็นฟุตบอล เด เอฟ เบ โพคาลครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะเปิดสนามไบอารีนารับมือกับทางม้าขาวสตุตการ์ดนะครับซึ่งในด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลค่ำคืนนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับเพื่อ เอฟ ซี ของผมมวยหูเมธาเหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับเช่นเคยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับผมเมธาขอฝากไว้กับเรื่องของสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนผมเมธาด้วยดีตลอดมานั่นก็คือกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นเป็นกลุ่มมวยที่เปิดราคามวยพักยกราคาน้ำดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสนอกสนใจครับมาร่วมงานเข้ากลุ่มกันได้นะครับเมื่อท่านสมัครเข้ากลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดแล้วท่านจะได้เข้ากลุ่มลายเสียงมวยได้เข้ากลุ่มลายราคามวยได้เข้ากลุ่มข้อมูลมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลนะครับเลือกเอาว่าจะเข้ากลุ่มอะไรโดยเฉพาะด้านของข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีนั้นท่านไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนผมเมธาการันตีนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธาในเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ได้นะครับเมื่อท่านสมัครแล้วทางแอดมินเพจจะดึงท่านเข้ากลุ่มมวยและกลุ่มฟุตบอลนะครับเลือกเอาว่าจะเข้ากลุ่มอะไรนะครับอ่ะเรามาลุยในด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองครับค่ำคืนนี้กันเลยนะครับเมธาคัดเน้นๆให้ห้าคู่เหมือนเดิมนะครับคู่แรกที่ผมเมธานะครับจะวิเคราะห์จะวิจารณ์จะเป็นเรื่องของฟุตบอลถ้วยของประเทศเยอรมันเป็นฟุตบอลครับ เด เอฟ เบ โพคานะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางจ่าฝูงฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับก็คือทางในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านครับสนามไบอารีนารับมือทางม้าขาวสตุตการ์ดนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟในช่วงเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับทางเจ้าบ้านครับก็คือทางครับเลเวอร์คูเซ่นนั้นนะครับก็มีทางซาบี้อารองโซให้โค้ชชาวสเปนคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางสตุตการ์ดนั้นก็มีทางเซเบสเตียนฮูเนสคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านครับทางนะครับ เลเวอร์คูเซ่นครับห้านัดหลังสุดนี่มีชนะสี่เสมอไปหนึ่งนะครับล่าสุดก็เป็นฝ่ายชนะทางดาร์มสตัดในฟุตบอลบุนเดสมาที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางสตุตการ์ดนะครับผลงานห้านัดหลังสุดมีชนะสามนะครับแพ้ไปสามครับล่าสุดก็เป็นฝ่ายชนะไฟบวกนะครับในฟุตบอลบุนเดสมาที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับราคาเรทเปิดทางเจ้าบ้าน ทางเลเวอร์คูเซ่นครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับยิง หนึ่งศูนย์ ได้ครึ่งหนึ่งยิง สองศูนย์ ได้กินเต็มสำหรับทางท่านต่อนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันนะครับผมมวยหูเมธาอัปเดตข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเลยมาเจาะด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมนะครับว่าได้ใช้อะไรอัพนักเตะนะครับแผนสูตรแบบไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางครับ เจ้าบ้านทางเลเวอร์คูเซ่นในด้านของวันนี้นะครับทางซาบี้อารองโซครับใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูครับวันนี้จะส่งทางเจ้านะครับลูคัสนะครับฮาราเดสกี้ยืนเฝ้าเสาให้ทางครับเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับสี่ประการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าโยซิปนะครับสตานิซิตกับทางเจ้าโรเบิร์ตอันเดริกนะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าลูคัสครับคลาเดสกี้นะครับยิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าปีอาโรอันอาร์คีนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางเจ้าบ้านครับก็คือทางเรเวอร์คูเซ่นนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับวันนี้จะวางทางเจ้ากรานิตซาก้าครับดาวเตะทีมชาติทางสวิตเซอร์แลนด์ครับลงทำหน้าที่เป็น playmaker เป็นจอมทัพกับคู่ถักทางเจ้าอเล็กนะครับกรีมันโดครับและทางเจ้านะครับกุตาโวครับบูเกต้าครับเป็นนั่นของวันนี้นะครับก็จะเป็นแนวของสามแดนกลางครับของทางนะครับเจ้าบ้านทางเลเวอร์คูเซ่นวันนี้นะครับวันนี้กองหน้านะครับตัวต่ำครับวันนี้จะวางทางเจ้าก็ฟอร์เรเมงฟิงบองนะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับก็คือทางเจ้าฟอร์เรียนครับเวียรัสตัวที่สามครับวันนี้หน้าเป้านะครับจะส่งทางเจ้าครับฮาริกชีตครับก็เป็นรายชื่อครับของทางครับเจ้าบ้านทางเลเวอร์คูเซ่นดูจากการจัดทัพวันนี้นะครับถือเป็นชุดใหญ่ครับดูว่าเน้นบอลถ้วยสำหรับทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับอ่ะต่อไปไปดูความพร้อมครับของทางนะครับผู้มาเยือนกันบ้างครับก็คือทางม้าขาวสตุตการ์ดนะครับสำหรับการจัดทัพของทางเซเบสเตียนฮูเนตครับวันนี้ครับใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูครับจะส่งทางเจ้าครับอเล็กซานเดอร์ดูเบลยืนเฝ้าเสาให้ทางม้าขาวสตุตการ์ดผู้มาเยือนนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าครับเลไอโนเอสนะครับสตาริอุสนะครับกับทางเจ้าครับออนโตนี่ครับโอ้ก็จะรับบทบาทเป็นสองครับเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นทางเจ้าวันเวเด้ครับอันดอนครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าโยซัวนะครับฟาร์กโนเมสนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางสตุตการ์ดผู้มาเยือนนะครับส่วนทางควางกองกลางครับนี่จะส่งทางเจ้าอาตาคารครับอาร์เซอร์ครับวันนี้กับทางเจ้าครับอาร์เจโรสติตเลอร์จะรับบทบาทเป็นสอง playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนแดนกลางคู่กับทางเจ้ามาร์คซิลิเมียนครับมัสตันสไตล์นะครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางครับสตุตการ์ดวันนี้นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าเอนโซครับมิโยนะครับตัวที่สองครับคริสฟูริกนะครับวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้าเดนิสนะครับอุสตาฟนะครับก็เป็นรายชื่อของทางนะครับ ผู้มาเยือนทางสตุตการ์ดนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธานี่ครับผมดูว่าในบ้านนะครับจังหวะการเล่นจังหวะการเข้าทำการคุมทีมของทางนะครับเลเวอร์คูเซ่นต้องยอมรับว่าทางซาบีอารอนโซนะครับพัฒนานักเตะดีมากนะครับวันนี้ก็ ยี่สิบ กว่านัดนะครับที่ยังไม่แพ้ใครวันนี้เป็นบอลถ้วยครับดูจากการจัดทัพวันนี้นะครับทางเลเวอร์คูเซ่นเน้นเอาจริงด้วยฟุตบอลคู่นี้ครับผมดูว่าทางเลเวอร์คูเซ่นได้เปรียบได้แข่งในบ้านด้วยเกมรุกหลากหลายส่วนทางสตุตการ์ดนี่ผมดูว่ายังกระท่อนกระแท่นอยู่นะครับถึงจะฟอร์มดีก็จริงครับแต่ว่าวันไหนจะหลุดจะไหนจะรั่วก็ถือว่ารั่วไปเลยนะครับทางสตุตการ์ดนะครับฟุตบอลคู่นี้ผมเมธานะครับขอชี้ไปทางนะครับเจ้าบ้านทางเลเวอร์คูเซ่นวันนี้จะเปิดสนามไบอารีนาครับสามารถครับชนะทางครับม้าขาวสตุตการ์ดไปได้สกอร์ผมให้ สามหนึ่ง นะครับหรือไม่ก็ สามศูนย์ นะครับฟุตบอลคู่นี้จัดไปครับที่ทางในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับส่วนคู่ที่สองเป็นฟุตบอลครับถ้วยของประเทศสเปนครับเป็นฟุตบอลครับโกปาเดเรระหว่างทางมายอร์ก้าวันนี้เปิดบ้านครับเจอทางโรเซดัตนะครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้ครับทางเรอัลโซเซดัตเป็นต่อที่ราคาปอปอนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธานะครับผมดูว่าฟุตบอลถ้วยแบบนี้เนี่ยทางเรอัลโซเซดัตวันนี้ดูจากการจัดทัพนี่สำรองเยอะมากนะครับวันนี้ให้ลองกับที่ทางเจ้าบ้านมายอร์ก้าครับฟุตบอลถ้วยแบบนี้ลองทางมายอร์ก้านะครับส่วนคู่ต่อไปครับเป็นในเรื่องของฟุตบอล เอฟ เอ ครับประเทศอังกฤษค่ำคืนนี้นะครับทางเซาท์แฮมป์ตันครับวันนี้เปิดบ้านเจอทางวัตฟอร์ดฟุตบอลคู่นี้นี่เซาท์แฮมป์ตันนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครับผมดูไม่น่าต่อนะทางเจ้าตั๊กแตนอารวาสนะครับขุมกำลังการเสริมฤดูกาลนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาสิ่งที่เป็นลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพก็จริงนะครับวันนี้ลองที่ทางวัตฟอร์ดนะครับและคู่ต่อมาครับพลีมัสเอาไกลครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางลีดยูไนเต็ดนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับลีดเป็นต่ออยู่ที่ราคานะครับครึ่งควบลูกจัดไปที่ทางยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับและคู่ต่อมานะครับโคเวนตี้ครับช้างกระทืบโรงวันนี้เปิดบ้านเจอทางเชฟฟิลด์นะครับเวนเดย์วันนี้จัดไปนะครับแจ่มๆครับที่ทางโคเวนตี้กับเป็นเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้ห้าคู่จากการวิเคราะห์จากการวิจารณ์จากผมเมธานครับย้ำให้ทราบอีกครั้งครับเป็นเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้ชอบมากๆครับวันนี้นะครับก็คือทางเลเวอร์คูเซ่นตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับก็คือทางโคเวนตี้ครับวันนี้นะครับและตัวที่สามลีดยูไนเต็ดครับวันนี้สามสเต็ปนะครับวันนี้ครับส่วนด้านของอีกสองคู่ครับก็เป็นในเรื่องของทางนะครับวัตฟอร์ดครับแล้วก็ในเรื่องของทางครับมายอร์ก้ากับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์จากผมเมธาฟุตบอลค่ำคืนนี้จบลงเป็นเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ขอท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ